ถูกมานิ่งแล้วนะครับในขณะนี้และพร้อมแล้วครับที่จะออกจากซองครับ มาออกแล้ว ขณะนี้นลินที่เป็นตัวนำคู่กับมังกรน้อย ถัดไปเป็นขวัญทองโอ้โหร้อยเอ็ดและมะดัน ที่โค้งป้าเจ็ดรอบแรกนลินทิพย์เป็นตัวนำ ขวัญทองเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สาม นาหน้าทองที่สี่ ที่ ป้ายหกนลินทิพย์เป็นตัวนำอยู่ ขวัญทองเป็นตัวที่สองมังกรน้อยที่สามพรนำชัยที่สี่ นาหน้าทองที่ห้า ถัดไปเป็นโอ้ร้อยเอ็ดและ มาดัน ที่ โค้งป้ายเก้าในขณะนี้นลินที่เป็นตัวนำขวัญทองเป็นตัวที่สองพุทธาสยามที่สาม มังกรน้อยที่สี่ ที่ป้ายแปดนลินที่เป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย พุทธาสยามขวัญทองมังกรน้อยพรนำชัย ถัดไปเป็นหน้าหน้าทอง ที่โค้งป้ายจิตนลินทิพย์ยังเป็นตัวนำ ติดตามด้วยพุทธาสยามขวัญทอง มังกรน้อยพรนำชัย ถัดไปเป็นคุณทวีศักดิ์ ที่ป้ายหกจอกทางตรงนลินทิพย์เป็นตัวนำ ขวัญทองเริ่มแรงขึ้นมา ขณะนี้ขวัญทองเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยนลินทิพย์ ถัดไปเป็นมังกรน้อยและพุทธาสยาม